พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ขอท่านแก่นั่น จะช่วยข้าได้จริงเหรอ ช่างเถอะ ยังไงฉันก็จนและไร้ประโยชน์ ไม่มีอะไรต้องเสีย ตามข้ามา พวกเราจะขึ้นเขาไปทำไม ไม่ต้องถาม เดินต่อ นั่งก่อนสิ ก่อนที่เส้นลมปรารถนาจะเสียหาย คุณสมบัติของนายถือว่าใช้ได้ เมื่อเช้าเจ้าบอกว่าจะส่งข้าไปอารมณ์บำเพ็ญ มันคืออะไรกันแน่ ข้าต้องการให้ร่างกายนี้ของเจ้า ในอนาคตจะเรียกว่าตาร่า นี่นับว่าเป็นการสร้างสวรรค์หรือไม่ ท่านจะทำอะไร ขยับตัวไม่ได้ เห็นแก่ที่เจ้าเสียสละให้กับข้า ข้าจะให้เจ้าตายอย่างรู้แจ้ง ข้าเป็นถึงแม่ทัพแห่งราชวงศ์หงแดง ถูกคนชั่วทำร้าย ครอบครัวของข้าถูกทำร้ายจนสิ้นซาก ต่อมาข้าหนีไปยังบ้านเกิดของเขา ได้รับพลังมหัศจรรย์แห่งยุคโบราณ วิชาเคลื่อนย้ายดอกไม้ ฉันใช้ทักษะนี้เพื่อนำร่างกายของศิษย์ของนิกายเทพเจ้าบนสวรรค์ ใช้เวลาตั้งสามสิบปีในการจัดการดินศักดิ์สิทธิ์ แต่นี่ยังไม่พอเพื่อการแก้แค้นขโมยสามสมบัติสวรรค์จากดินแดนสวรรค์หลังจากถูกเปิดเผยก็ถูกนักรบระดับสูงไร้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไล่ตามหนีเอาชีวิตไม่รอด ในช่วงเวลาที่วิกฤตเห็นขอทานกำลังจะตายจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมาแย่งชิงร่างของเขา เพื่อเราร่างกายที่เหมาะสมกว่า หลังจากนั้นเจ้าก็ตกหลุมรักข้า แต่ว่าฉันก็ไม่มีอะไรพิเศษเส้นลมปรารถนาถูกทำลายหมดแล้ว ร่างกายของข้าไม่เหมาะสม ไม่ไม่ไม่ต่อไปนี้คือร่างกายของข้า ในขวดมียาศักดิ์สิทธิ์ที่ล้ำค่ายาศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างผลึกเก้าครั้งอยู่มันมีที่มาไม่ธรรมดาสามารถปรับปรุงสมรรถภาพทางกายของเจ้าได้โดยสิ้นเชิงทำให้ข้าที่ช่วงเชียงร่างกลายเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์เหนือมนุษย์ เจ้าทำร้ายผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลเจ้าต้องได้รับกรรมแน่ กรรมตามสนองเหรอเลิกล้อเล่นได้แล้วคนแก่งคือผู้ที่ได้รับความเคราะห์จากทวีปเทียนหยุนถ้าจะโทษก็ต้องโทษที่เจ้าเองอ่อนแอเกินไป จะกินยาศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการปรุงเก้าครั้งไม่ได้แล้วต้องผ่าหัวใจออกจากนั้นค่อยๆกันด้วยอาเลือด ไม่ต้องกลัวจะไม่ตายหรอก โถ่เอ้ยหัวใจของฉันถูกถลกออกมาขนาดนี้จะไม่ตายได้ยังไงแต่แกปล่อยข้านะ ไอ้เลวไปตายซะ สำเร็จแล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปเถอะ ร่างกายนี้ดีกว่าที่ข้าคิดไว้เสียอีก